ผู้หญิงคนหนึ่งออกจากสนามบิน เธอเรียกแท็กซี่และบอกทางให้คนขับ ทันทีที่ออกรถ ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มชวนเขาคุย การที่เธอพูดมากทำให้คนขับรำคาญ เขาหันมาหาเธอและพูดว่า
ผมไม่ได้ยินที่คุณพูดหรอก ผมหูตึง
ผู้หญิงคนนั้นตกใจ และหลังจากนั้นก็ไม่ได้เปิดปากพูดตลอดทางเลย หลังจากที่เธอลงจากรถแท็กซี่ เธอก็รู้ว่าชายคนนั้นโกหกเธอ เธอรู้ได้ยังไง หากคนขับมีปัญหาการได้ยินจริงๆ เขาคงไปตามทางที่เธอบอกไม่ถูกหรอก นักสืบเจมส์ถูกเชิญให้ไปเรียนที่วิทยาลัยลองฮิลซึ่งเป็นที่ที่นักเรียนถูกขโมยของมากขึ้นเรื่อยๆ นักสืบถูกขอให้ช่วยสืบสวนคดีเหล่านี้หน่อย ในช่วงเวลา1 สัปดาห์ นักสืบหาผู้ต้องสงสัยได้3 คน
พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนที่เกิดเหตุการณ์ขโมยของครั้งล่าสุด
นักสืบถามผู้ต้องสงสัย โทมัสบอกว่า
วันนั้นผมไม่อยู่ เพราะผมต้องพาน้องไปซ้อมใหญ่
อเมนดาตอบว่า วันนั้นฉันใช้เวลาอยู่ในห้องสมุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการ present งาน ส่วนไรอันกล่าวว่า ฤดูร้อนนี้ผมจะไปเดนมาร์กกับพ่อแม่ นั่นคือเหตุผลที่ผมใช้เวลาว่างทั้งหมดไปกับการเรียนภาษาดัตช์ นักสืบเจมส์เข้าใจได้ทันทีว่าใครโกหก คุณล่ะคิดออกไหม ไรอันโกหก ในเดนมาร์กนั้น ผู้คนพูดภาษาเดนมาร์ก ภาษาดัตช์เป็นภาษาของเนเธอร์แลนด์ เจสันทำงานในบริษัทเดียวกับเอมี่ หญิงสาวที่สดใสและน่ารัก ชายคนนี้แอบชอบเอมี่ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก เพื่อดึงดูดความสนใจของเธอ เจสันตกลงที่จะมีส่วนร่วมเกมท้าทายสมองที่จัดโดยบริษัทของพวกเขาเอง สิ่งแรกที่ต้องเล่นคือเกมปริศนาทายคำ เขาได้รับกระดาษแผ่นหนึ่งมา และนี่คือสิ่งที่เขาเห็น ชายคนนี้ใช้เวลาไม่นานก็หาคำตอบได้แล้ว คำตอบคืออะไร มันคือ Broken Promises เจสันเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ตอบถูกต้อง เขาผ่านไปเลเวลต่อไปแล้ว เขาพบว่าตัวเองอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆ ทีนี้เขาต้องหาสิ่งของที่จะเป็นคำตอบสำหรับคำถามต่อไป
อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อฝนตกลงมา
ลองมองดูรอบๆและช่วยเจสันหาสิ่งของที่เป็นคำตอบหน่อยสิ เขาเลือกร่มสีแดงขาว นั่นคือคำตอบที่ถูกต้อง challenge ต่อไปของเขาคือการออกจากห้องใต้ดิน ที่นี่ไม่มีหน้าต่างเลย เจสันเห็นประตูเพียงแค่บานเดียวที่มีตัวล็อกแบบอักษร สิ่งเดียวที่อาจจะเป็นคำใบ้ให้เขาได้คือโน้ตที่เขาพบอยู่ตรงมุมที่ไกลสุดพอดี โดยในโน้ตนั้นเขียนว่า p บวก3 n ลบ1 b ลบ1 n บวก4 s บวก1รหัสคือคำว่าอะไร เจสันใช้เวลามากขึ้นในการไขปริศนานี้ แต่เขาก็สามารถออกมาจากห้องใต้ดินได้ รหัสคำคือ smart กุญแจไขปริศนานี้ซ่อนอยู่ในตัวอักษร P บวก3คือตัวอักษรถัดไป 3 ตัว ซึ่งก็คือ S N ลบ1คือตัวอักษร M ที่เหลือก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน เจสันรู้สึกทึ่งที่พบว่าตัวเองเป็นหนึ่งใน2ผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านเข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้เขาต้องพยายามเต็มที่เพื่อเอาชนะ เขาเดินมาเจอโต๊ะที่มีแก้ว3ใบ แต่มีเพียงเครื่องดื่มแก้วเดียวเท่านั้นที่กินและปลอดภัย อีก2ถ้วยที่เหลือมียาพิษอยู่ แต่แม้จะเลือกผิด นี่ก็จะไม่ทำให้เจสันเสียชีวิต เพียงแต่ผลที่ตามมาก็ไม่น่าจะเป็นที่พอใจสักเท่าไหร่นัก เครื่องดื่มที่มีคือชาใส่น้ำตาล คาปูชิโน่ และช็อกโกแลตร้อน เจสันควรเลือกแก้วไหน ถ้าเป็นน้ำตาลจริงๆ ใส่ในชาก็คงจะละลายหมดแล้ว แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสิ ส่วนคาปูชิโน่ดูเป็นสีเขียวอย่างน่าสงสัย มันอาจจะไม่ปลอดภัยที่จะดื่ม เจสันจึงเลือกช็อกโกแลตร้อนและชนะการท้าทาย คราวนี้เอมี่จะต้องสนใจเขาบ้างแน่นอน มีคน3คนซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ3ห้อง ลองหาคำตอบดูสิว่าผู้หญิงคนไหนตั้งครรภ์อยู่ คนใส่รองเท้าผ้าใบที่ไม่ผูกเชือก มันเป็นเรื่องยากสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ที่จะก้มตัวเพื่อผูกเชือกรองเท้า มีคน2คนเกิดในช่วงเวลาเดียวกัน แต่พวกเขาก็ไม่ได้ฉลองวันเกิดในวันเดียวกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ พวกเขาเกิดในเขตเวลาที่แตกต่างกัน พวกเขาคนหนึ่งอยู่ในโซนที่วันเกิดเป็นวันถัดไป นักสืบเรากำลังทานอาหารเย็นในครัวของเขา ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงร้องดังมาจากบ้านของเพื่อนบ้าน เขารีบไปที่นั่นและเห็นประตูเปิดอยู่ เมื่อเขาวิ่งเข้าไปด้านใน เขาเห็นแพทย์คนหนึ่งอยู่แถวแถวชายที่นอน เมื่อแพทย์เห็นนักสืบเข้า เขาก็อุทานว่า เขาตกบันได โชคดีที่เขาแค่สลบไป ผมต้องพาเขาไปโรงพยาบาล นักสืบเราไม่จำเป็นจะต้องคิดทบทวนเลย เขาเรียกรถพยาบาลและจับกุมแพทย์คนนั้นทันที ทำไมกันล่ะ ขณะที่นักสืบกำลังวิ่งไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน เขาไม่เห็นรถสักคันอยู่ข้างนอกเลย แล้วแพทย์มาที่นี่ได้อย่างไรล่ะ และเขารู้ได้อย่างไรว่าเพื่อนบ้านต้องการความช่วยเหลือ คุณไม่มีพวกมันตอนที่คุณเกิด แต่คุณได้รับพวกมันในภายหลัง ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา คุณไม่มีพวกมันอีกต่อไปแล้ว แต่แล้วพวกมันก็กลับมาอีกครั้ง แต่เป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไป หลายปีต่อมาพวกมันก็อาจจะจากคุณไปอีกครั้ง พวกมันคืออะไร พวกมันคือฟันของคุณไงล่ะ มีคนร้ายปรากฏตัวในเมืองเล็กๆและมีหญิงสาวสองคนหายตัวไป ตอนนี้สาวคนที่3กำลังถูกลักพาตัวไป เมื่อเธอรู้สึกตัว เธอก็พบว่าตัวเองถูกจับมาในบ่อน้ำกับหญิงสาวอีก2คน บ่อน้ำไม่ได้ลึกมากนัก ดังนั้นพวกเธอจึงตัดสินใจลองที่จะออกไปจากที่นี่ หญิงสาวที่เตี้ยและผอมที่สุดเป็นคนปีนขึ้นไปด้านบนของอีก2คน แต่เธอไม่สามารถเอื้อมถึงขอบบ่อน้ำได้ สาวๆควรทำอย่างไรเพื่อให้ออกไปจากที่นั่นได้ หญิงสาวที่สูงที่สุดควรปีนขึ้นไปด้านบน เธอมีแขนที่ยาวกว่าและสามารถเอื้อมถึงขอบบ่อได้อย่างง่ายดาย คุณหลงทางในป่ากลางฤดูหนาว ทันใดนั้น คุณเห็นกระท่อมหลังหนึ่งที่ข้างในทั้งมืดและหนาว มันมีเทียนไขเพียงเล่มเดียวอยู่บนโต๊ะ และเตาผิงอยู่ที่มุมห้อง คุณดึงกล่องไม้ขีดไฟออกมา และเห็นว่าเหลือเพียงแค่ก้านเดียวเท่านั้น คุณควรจะจุดอะไรก่อน จุดไม้ขีดก่อนสิ คู่รักสูงอายุสร้างบ้านสวยหลังใหม่เสร็จในฤดูหนาว ส่วนสามีเป็นผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างในขณะที่ภรรยาของเขาเป็นนักตกแต่งภายใน บ้านหลังนี้ดูสวยงาม ด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาได้ชวนหลานๆวัยรุ่นมาดูผลงาน แต่ภายใน1ชั่วโมง หลานชาย1คนและหลานสาวอีก2คนดันทำหน้าต่างแตกหลายบาน อีกทั้งยังทำรั้วพัง เคลื่อนย้ายของตกแต่ง และทำหลังคาพังด้วย แต่สิ่งที่ประหลาดที่สุดก็คือ คู่รักเกษียณดูเหมือนจะไม่สนใจเลย พวกเขามองไปที่วัยรุ่นและเพียงแค่ยิ้มออกมา รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คู่รักทำบ้านขนมปังขิงและชวนหลานๆมากินมัน 5 มีราคา 25 ดอลลาร์ และ 25 มีราคา 50 ดอลลาร์ หากคุณซื้อ 255 คุณจะจ่าย 75 ดอลลาร์ คุณซื้ออะไร และของ1ชิ้นมีราคาเท่าไหร่ คุณกำลังซื้อหมายเลขบ้านติดประตู และ1ชิ้นมีราคา 25 ดอลลาร์ ในเช้าวันจันทร์ที่ฝนตก มีรถคันหนึ่งพุ่งชนหญิงคนหนึ่งที่ทางม้าลาย และหนีไปโดยไม่หยุดรถ โชคดีที่หญิงคนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เธอยังสามารถอธิบายลักษณะของรถว่าเป็นรถตู้สีเขียว ก่อนที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ นั่นเป็นเหตุผลที่ตำรวจคิดออกอย่างง่ายดายว่ามีแค่รถ3คันที่เป็นแบบนั้น พวกเขาจึงทำการสอบสวนเจ้าของรถทั้งหมด คนขับรถคนแรก แกรี่กล่าวว่า
พี่สาวของผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่เมืองอื่น ผมไปส่งเธอและรอจนการแสดงจบเพื่อขับรถพาเธอกลับบ้าน
แองเจล่าอธิบายกับตำรวจว่า เธอยุ่งอยู่กับงานบ้านอย่างการทำสวน ล้างรถตู้ของเธอและอื่นๆ แลรี่ตอบว่าเขาป่วย นั่นเป็นเหตุผลที่เขาใช้เวลาทั้งวันอยู่บนเตียง และดื่มชาร้อนๆ เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ได้ทันทีว่าใครโกหก ใครกัน มันเป็นวันที่ฝนตก ล้างรถและทำสวนตอนที่ฝนตกเนี่ยนะ ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แองเจล่าโกหก ชายคนหนึ่งอยู่ในอาคาร 8 ชั้นตอนที่เกิดไฟไหม้ เขากระโดดออกจากหน้าต่าง แต่กลับไม่มีแม้แต่รอยฟกช้ำเลย เป็นไปได้ยังไงกัน เขากระโดดออกจากหน้าต่างชั้นหนึ่งนะสิ คนสองคนกำลังยืนอยู่ใกล้แม่น้ำ ทั้งคู่อยากไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เรือบรรทุกได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ตอนนี้คือฤดูร้อน และแม่น้ำก็ไม่ได้เป็นน้ำแข็ง ถึงกระนั้น พวกเขาก็สามารถไปอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ เป็นไปได้ยังไง พวกเขายืนอยู่คนละฟากของแม่น้ำตั้งแต่แรก เมืองเมืองหนึ่งมีกฎหมายแปลกๆอยู่ ผู้ชายทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นั่นจะต้องโกนหนวดให้สะอาด แต่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้โกนหนวดตัวเอง ซึ่งคนเดียวในเมืองที่ได้รับอนุญาตให้โกนหนวดคือช่างตัดผมอายุ 40 ปี แล้วแบบนี้ใครจะโกนหนวดให้ช่างตัดผมล่ะ ไม่จำเป็นต้องโกนเลย เพราะช่างตัดผมเป็นผู้หญิง แม่สัญญากับลูกชายว่าจะจ่ายเงินให้เขา 60 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หากเขาล้างมือเป็นเวลา 6 วินาทีก่อนกินอาหาร ลูกชายทำอย่างนั้น และแม่ของเขาก็ให้เงินกับเขาแต่โดยดี แต่เด็กชายคนนี้กลับไม่พอใจซะได้ ทำไมกันล่ะ เพราะเขาได้รับแค่ 10 เซนต์ไงล่ะ